ได้เนี่ยครับ นี่คือเครื่องมือครับผม ที่ผู้คน เนี่ยที่ผู้คนสร้างรายได้นะ อันนี้คือเครื่องมือที่เขาสร้างรายได้แล้วครับผม เดี๋ยวขอพิมพ์ต่อ ก็ใครอยาก ได้ก็อยากจะมีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งในการไป ช่วยในการ ให้เรา มีค่าใช้จ่าย ค่า รายรับเข้ามาอีก สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาครับผมแล้วก็เพื่อนด้านนอกครับผม300 คน300 คน เดี๋ยววันนี้ผมจะจดเป็นสถิติเลย วันนี้ได้สถิติใหม่ สถิติเพิ่มใหม่สำหรับแบบว่า มีคนติดตามจาก